ทีนี้เราไปดูครม.อนุมัติอะไรไปแล้วบ้างท่านผู้ชมคะครม.ไฟเขียวกู้เงิน 85,000 ล้านบาทเสริมสภาพคล่องกฟผ.อุ้มค่า FT อันนี้ก็คือเป็นการสรุปประเด็นที่ครม.อนุมัติไปนะคะย้ำอีกครั้ง 85,000 ล้านเสริมสภาพคล่องเพื่อให้กฟผ.อุ้มค่า FT นะคะ ในเรื่องนี้ เป็นเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรื่องของค่าไฟฟ้า ต่อด้วยอนุมัติบำเหน็จความชอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้านยาเสพติด 12,309 อัตราค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ ผู้ปฏิบัติงานยาเสพติดโดยตรงเนี่ยจะอยู่ที่ 343,968 อัตรา ปรับเพิ่มไม่เกินร้อยละ 2.5 หรือว่าจะมีจำนวนผู้ที่ได้รับบำเหน็จความชอบไม่เกิน 8,599 อัตรา ผู้ปฏิบัติงานเกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะมีอยู่ที่จำนวน 247,327 อัตรา ปรับเพิ่มขึ้นไม่เกินร้อยละ 1.5 หรือไม่เกิน 3,710 อัตราค่ะนอกจากนี้นะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็เรียกเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน 300 บาทเริ่มปี 2566 นี้น่าสนใจมากสำหรับเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามานะคะย้ำอีกครั้งค่าเหยียบแผ่นดิน 300 บาทค่ะนอกจากนี้มีการแจกแจงงบประมาณ 7.7 ล้านบาท 6 แผนงานระนองบูมเที่ยวน้ำแร่เกาะพะยามนะคะนี่เป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวครม.ตั้งแผนกคดีจราจรขับเร็วฝ่าไฟแดงส่งขึ้นศาลแทนออกใบสั่งโอ้โหพอได้ยินแบบนี้แล้วต้องขยายความกันหน่อยท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดกันนะคะ ล่าสุดเลยครม.มีมติอนุมัติหลักการกฎหมายใหม่พรบนะเป็นร่างพรบวิธีพิจารณาคดีจราจรจัดตั้งแผนกคดีจราจรขึ้นโดยเฉพาะค่ะมีการยกระดับเอาผิดจับส่งขึ้นศาลโดยตำรวจไม่ต้องออกใบสั่งในบางกรณีอย่างเช่นฝ่าไฟแดงขับเร็วนะคะร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีวาระสำคัญก็คืออย่างนี้ค่ะใครที่ขับรถเองนี่ต้องพึงระวังหรือต้องเตือนกันในครอบครัวแล้วนะคะกฎหมายจราจรนะคะอนุมัติผ่านครม.นะคะเคาะแล้วด้วยมีสาระสำคัญคือกำหนดให้มีกฎหมายวิธีพิจารณาคดีจราจรและจัดตั้งแผนคดีจัดตั้งแผนกคดีจราจรขึ้นโดยเฉพาะต่างหากเลยจากคดีอาญาทั่วไปจัดตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาโดยเฉพาะเลยค่ะ กำหนดประเภทคดีที่เป็นคดีจราจรซึ่งจะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะกำหนดขั้นตอนดำเนินงานเป็นการเฉพาะสำหรับคดีจราจรโดยให้พนักงานสอบสวนออกใบนัดให้ผู้กระทำความผิดคดีจราจรไปศาลและกำหนดให้ศาลมีอำนาจออกคำสั่งให้ใช้มาตรการลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดคดีจราจรนอกจากที่กำหนดไว้ในกฎหมายเรื่องนั้นๆค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นการปรับกฎหมายจราจรที่น่าสนใจมากเลยเขาจะแบ่งความผิดออกเป็นหลายๆกลุ่มนะคะอย่างกลุ่มที่1ความผิดจราจรบางฐานที่กำหนดไว้เฉพาะอย่างเช่นขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ขับรถในระหว่างใบขับขี่ถูกพักใช้เพิกถอนหรือหมดอายุไม่ปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนดอย่างนี้เป็นต้นส่วนกลุ่มที่2ความผิดอื่นที่สามารถเปรียบเทียบปรับไว้ตามกฎหมายนะคะว่าด้วยจราจรทางบกนะคะก็ว่าด้วยกฎหมายขนส่งทางบกกฎหมายทางหลวงกฎหมายทางพิเศษแห่งประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาแล้วนะคะเรื่องของกฎหมายจราจรที่มีการปรับใหม่นะคะขณะเดียวกันนะคะท่านผู้ชมคะในส่วนของการขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำก็สำคัญนะคะเนาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้มีการเสนอที่ประชุมครม.เตรียมที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าบรรจุวาระปกติเคาะขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำปี 65 ตามมติคณะกรรมการค่าจ้างหวังทันให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปน่าสนใจมากๆต้องจับตาดูค่ะขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะ